วันนี้ครูน้อยมีบอนสีมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในราคาตั้งแต่ 150 บาท จนถึง 190 บาทค่ะสำหรับใครที่รับ 3 กระถางจะส่งให้ฟรีนะคะ เอามาดูกันต้นแรก ต้นแรกนี่คือนางรากสดค่ะ นางรากสดหน้าดั้งเดิมนะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วค่ะ สูงประมาณเกือบฟุต นี้กำลังแทงยอดมาใหม่ อันนี้กัดสีสวยนะคะหน้าอันนี้หน้าดั้งเดิมเลยค่ะ ป้ายสีเขียวขี้ม้าค่ะ นี่นะคะ อันนี้ต้นแรกค่ะ ต่อไป ต้นนี้เบญจรงค์น้ำทองค่ะ สูง1 ฟุตกว่าค่ะ อันนี้ออกด่างเหลืองแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง 5 นิ้วค่ะ สามารถไปเปลี่ยนเป็นกระถาง 8 ได้เลยค่ะ อันนี้ไปเปลี่ยนได้เลยรากทะลุกระถางแล้วนะคะนี่รากเขาเดินดีแล้วเนี่ย ไปเปลี่ยนกระถาง ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง 8 แล้วเขาจะโตเลยค่ะเนี่ย เบญจรงค์น้ำทองเป็นไม้ที่สูงหน่อยนะคะ สำหรับใครที่ชอบสูงสูงถ้าใครไม่ชอบสูงก็ไม่ต้องรับต้นนี้นะคะ แล้วก็แทงหน่อเร็วมาก อันนี้เป็นไม้แยกหน่อค่ะ 150 บาทเหมือนกันค่ะ ต่อไปต้นนี้ สำหรับต้นนี้คือสมิงพระรามค่ะ ครูน้อยไม่แน่ใจว่าต้นนี้ใช่สมิงพระรามไหมแต่คล้ายๆกัน ที่ต้นที่สีจะจัดนี่คือเขาโดนแดดดี ถ้าสีซีดๆนี่คือโดนแสงน้อย สำหรับในกระถางนี้อยู่ในกระถาง 6 นะคะ มี 2 ต้นค่ะ ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลยค่ะ นี่สูงประมาณ 1 ฟุต อันนี้สมิงพระรามนะคะ สำหรับต้นนี้ ครูน้อยก็ว่าเป็นสมิงพระรามนั่นแหละ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ต้นสูงกว่านะคะ มีต้นเดียวแต่ต้นสูงกว่า สูงเกิน 1 ฟุตค่ะ ทั้ง 2 ต้นราคาเท่ากันนะคะ คือ 150 บาท ถ้าสมมุติว่าใครสนใจอย่าลืมทักเข้ามาในไลน์ครูน้อยนะคะ อาจจะโทรหาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอค่ะ ใครที่รับ 3 กระถางครูน้อยจะส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับต้นเดียวหรือ 2 ต้นค่าส่ง 50 บาทค่ะ ส่งไปรษณีย์ EMS สำหรับจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆวันเดียวถึงค่ะ ถ้าสมมุติว่าครูน้อยส่งวันจันทร์วันอังคารก็จะได้รับค่ะ ใคร จองมาครูน้อยจะส่งให้วันจันทร์นะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง 5 ค่ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้ครูน้อยไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรป้ายหายค่ะ แต่สูงเกิน 1 ฟุตนะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง 5 นิ้ว ถ้าสมมุติว่าใครรับไปแล้วระหว่างเดินทางระหว่างขนส่ง ถ้าใบไหนเขาตกหรือเหลืองหรือเหี่ยว ตัดได้เลยนะคะ อย่าไปเสียดาย ครูน้อยจะแนะนำประจำเลยว่าใบที่เหลืองใบที่เหี่ยวใบที่ตกน่ะอย่าไปเสียดายให้ตัดเลย แล้วใบที่เขาขึ้นมาใหม่เขาก็จะแข็งแรงค่ะ เนี่ยที่ครูน้อยค้ำไว้เพราะว่าก้านเขาสูง พุ่มจะไม่สวย ถ้าใครอยากให้ทรงสวยๆนะคะ หาก้านลูกโป่งนะคะ มาค้ำทีละใบทีละใบให้เขาเป็นทรงสวยนะคะ พอเขาแข็งแรงแล้วก็เอาก้านออก ต้นนี้สูงเกิน1 ฟุตนะคะ เนี่ย ครูน้อยไม่แน่ใจว่าเป็นนางพิ้วหรือ ตระกูลพวกนี้ละค่ะ พวก กวนอู นางพิ้วอะไรพวกนี้แหละ หรือจะเป็นปีกกินรีไม่น่าจะใช่ เพราะว่าปีกกินรีจะแข็ง อันนี้ครูน้อยไม่แน่ใจนะคะ ต้องขออภัย ถ้าใครทราบก็แจ้งมาบ้างนะคะ อันนี้ก็150 บาทค่ะ เพราะต้นเขาสูงแล้วต้นเขาใหญ่แล้ว ต่อไปต้นหนึ่งต้นนี้ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ ทรงสวยนะคะ ใบใหญ่เลยเนี่ย ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ใครรับไปแล้ว ถ้าเกิดรากยังไม่ทะลุกระถางนี่อ๋อรากทะลุกระถางแล้วค่ะ ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลยค่ะ อันนี้สูงประมาณ1 ฟุตค่ะ ใครชอบลายแบบนี้นะคะ ลายแบบนี้คล้ายๆกับหนุมานออกศึก หนุมานเข้าเฝ้าจะคล้ายๆกันค่ะ ต้นนี้150 บาทนะคะ ต่อไปต้นนี้ เมื่อกี้นี้นางรากสด นางรากสดหน้าดั้งเดิมนะคะ แต่สำหรับต้นนี้ เป็นนางรากสดแผงแดงค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ต้นนี้เลี้ยงไว้นานแล้วนะคะเนี่ย150เหมือนกันค่ะ ใครที่ชอบไม้แดงๆค่ะ แต่เป็นนางรากสดเหมือนกัน รากทะลุกระถางแล้วเหมือนกันไปเปลี่ยนได้เลยค่ะ ถ้าใครจะเปลี่ยนกระถางนะคะ ครูน้อยแนะนำว่า เวลาจะเปลี่ยนน่ะ งดน้ำสัก 2-3 วันให้เขากระถางแห้งๆ เวลารื้อกระถางออกมาแล้ว ดินเขาจะได้ไม่ทลาย รากเขาก็จะได้ไม่บอบช้ำ แล้วค่อยเปลี่ยนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนกระถาง8 ครูน้อยแนะนำให้ใช้ถ่านดำรองก้นกระถางนะคะ เขาจะช่วยดูดซับความชื้นไปด้วยค่ะ แล้วจะทำให้ระบายอากาศได้ดี นี่นะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะต้นนี้ก็สูงประมาณ1 ฟุตนะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้องขออภัยนะคะ ครูน้อย บางทีครูน้อยจำชื่อบอนสีไม่ได้ ครูน้อยก็เพิ่งเลี้ยงบอนสีมาไม่ถึง2 ปี บางต้นที่ครูน้อยปักชื่อแล้ว พอครูน้อยเปลี่ยนกระถางแล้วป้ายชื่อก็จะหลุดหาย ครูน้อยก็ลืม ครูน้อยไม่แน่ใจว่าเป็น กวนอิมหรือว่าเจ้ากรุงลงกานะคะ เพราะว่าครูน้อย ปลูก2อย่างและอีกต้นหนึ่งก็คือเท้าสหัสเดชะนะคะบอนสีสีขาวครูน้อยจะมี3อย่าง เพราะฉะนั้นใน3อย่างนี้ก็ไม่เป็นไม่ก็อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นกวนอิม เจ้ากรุงลงกาหรือสหัสเดชะนะคะ อันนี้สูงประมาณ1ฟุตค่ะ ในกระถางมี2ต้นนะคะ150เหมือนกันค่ะ ต่อไป ครูน้อยมีบอนสีมา อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ อันนี้สูงเกิน1ฟุตค่ะ นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นกุมภกันหรือเปล่า นะคะ ในกระถางนี้ มี2ต้นใหญ่ๆ แล้วก็มี ลูกน้อยๆมานะคะ เนี่ย ครูน้อยขอ170 บาทค่ะ นี่นะคะ ใครรับต้นไหน แคปหน้าจอมานะคะ ว่าต้นไหนเพราะว่าไม่มีชื่อ ถ้าใครไม่ติดว่าบอนสีชื่ออะไร แต่ถ้าชอบความสวยก็รับไปนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากรับเพราะว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไรก็ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ถ้าเกิดไม่มีใครรับครูน้อยก็จะไปใส่กระถางใหญ่ๆค่ะ เป็นกระถาง8ต้นนี้นะคะ เนี่ยสูงเกิน1ฟุตเลยนะคะ เนี่ย มี2ต้นใหญ่ๆกับต้นเล็กๆต่อไป ตัวนี้ฟอร์มกออีกต้นหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ใช่กวนอูก็เป็นตะละแม่กุสุมานะคะ ต้นนี้มีเยอะมาก 1 2 3 4 5 6 มี 6-7 ต้นค่ะ ขอ170นะคะ เมื่อกี้ลืมไปต้นนี้170 บาทนะคะ ต้นที่เนี่ยที่ใบเหมือนกุมภกันน่ะ ต้นนี้170 บาทค่ะ สำหรับกระถางนี้ก็170 บาทเหมือนกัน มีประมาณ 6-7 ต้น ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเลยค่ะ ถ้าเจอแดดดินดีสีเขาจะแดงสวยนะคะ เนี่ยเวลาเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่แล้วเป็นฟอร์มกอนี่จะสวยมากเลยค่ะ170ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้สุนทรภู่ค่ะ สูงแล้วนะคะ สูงเกิน1ฟุต ต้นนี้มีหัวนะคะ เพราะว่าเขากัดสีสวยแล้ว สุนทรภู่ต้นนี้ขอ170 บาทค่ะ เพราะว่าเขาต้นใหญ่อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางก็ได้นะคะ เพราะว่าครูน้อยเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้ไปเลี้ยงไว้ได้เลยค่ะ รอให้รากทะลุก้นกระถางแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ ครูน้อยเปลี่ยนบอนสีเป็นกระถาง10พอไม่ค่อยโตครูน้อยก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็นกระถาง8เปลี่ยนเป็นกระถาง8ทิ้งใบ ต้นหนึ่งเหลือใบ2ใบครูน้อยก็เปลี่ยนเป็นกระถาง6อีกเราก็ต้องแก้ไขไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราไม่รู้สาเหตุว่าทำไมบอนสีไม่โตเราก็ต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ นพเก้าค่ะ นพเก้าต้นนี้ อันนี้ไม่ด่างนะคะ ครูน้อยขอ70 บาทค่ะ สูงเกือบ2 ฟุตนะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว สูงมากเลย แต่ถึงเขาไม่ด่างแต่เขาก็กัดสีสวยนะคะอันนี้ต้นใหญ่มากเลยเนี่ย ต้นใหญ่มากแต่ครูน้อยไม่รู้ว่าหัวใหญ่ขนาดไหนไม่ได้รื้อหัวดู สูงใหญ่มากระหว่างขนส่งถ้าของใครใบเหลืองถ้ามันมีใบเก่าที่เหลืองๆเพื่อนๆตัดออกเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่กับครูน้อยถ้าเกิดไม่มีใครรับนะคะเนี่ยครูน้อยจะทำวิธีนี้ครูน้อยจะตัดยอดหมดให้หมดเลยเหลือแต่ตอ แล้วครูน้อยก็จะรอให้เขาแตกใบใหม่ สำหรับต้นนี้กระถางนี้นะคะรากทะลุกระถางเลยเนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8ได้เลย แต่ถ้าอยู่กับครูน้อยนี่ครูน้อยตัดยอดเลยนะคะเนี่ย พอตัดยอดที่เขาขึ้นมาใหม่เขาจะเตี้ยไม่สูงแบบนี้นะคะอันนี้เพราะว่าอยู่ในตู้อบก็เลยสูง ต้นนี้ขอ170 บาทนะคะ ต้นสูงเกือบ2 ฟุตเลยนะคะ ต่อไป ต้นนี้หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ กระถางนี้ขอ190 บาทนะคะ มี3ต้นค่ะ อันนี้ต้นใหญ่ นี่ ต้นใหญ่นะคะแล้วก็มีต้นเล็กอีก2ต้น เนี่ยต้นเล็กนี่1ต้น อ๋อนี่ ต้นเล็กนี่นะคะแล้วก็ต้นเล็กนี่อีกต้นหนึ่ง ครูน้อยขอ190 บาทค่ะ ใครรับ3กระถางนะคะ กระถางไหนก็ได้150 170 190คละกันได้ค่ะครูน้อยส่งให้ฟรีค่ะ อันนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วสูงเกิน1 ฟุตนะคะเนี่ย อันนี้สูงมาก เวลาส่งครูน้อยต้องใช้ลัง2ลังต่อกันนะคะ190 บาทนะคะ ต่อไปต้นหนึ่ง ต้นนี้หนุมานขัดสมาธิค่ะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วเหมือนกันใบใหญ่มาก หนุมานขัดสมาธิกับ หนุมานออกศึกจะคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนี่คล้ายๆกัน อันนี้หนุมานขัดสมาธิค่ะ ใบใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย มี3ใบ เนี่ยรากทะลุกระถางแล้วเหมือนกัน ครูน้อยเลี้ยงไว้นานแล้วนะคะ บอนสีที่รากทะลุกระถางนี่สามารถไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8แล้วเขาจะโตเร็ว แต่อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนงดให้น้ำสัก2วันหรือ3วัน พอให้เขากระถางแห้งๆ เหมือนกับ เราปลูกต้นไม้เราให้เขาอดน้ำ พอเราไปเปลี่ยนกระถาง แล้วก็รดน้ำตามปกติเขาจะโตพรวดเลยค่ะ ต่อไป ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นสุดท้ายนี่เมืองเกาะเกร็ดค่ะ เนี่ยเมืองเกาะเกร็ด กระถางนี้ครูน้อยว่ามีหัว น่าจะหัวใหญ่เนี่ย สังเกตนี่ใบสุดท้ายขึ้นมาแล้วใบเล็ก บางทีอาจจะเป็นว่าเขาจะออกดอก หรือว่าเขาลงหัวเนี่ย นี่นะคะ ใครที่รับไปอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนกระถางเดี๋ยวก็จะ ชะงักการเจริญเติบโต นี่นะคะ ครูน้อยจะเล่าให้ฟังนะคะ ครูน้อยเคยซื้อทุเรียนมา ต้นทุเรียน คนขายเขาบอกว่าไปปลูกน่ะ ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ย รออีกสัก6เดือนค่อยใส่ปุ๋ย เพราะว่าระหว่างที่อยู่กับคนขายนะเขาใส่ปุ๋ยอัดปุ๋ยไปเยอะ ทีนี้ เวลาเรามาปลูกแล้วเราไปใส่ปุ๋ยอีก ทีนี้พืชดูดซึมปุ๋ยไม่ทัน เขาก็อาจจะน็อกไปหรือช็อกไป ทำให้ใบร่วงหรือใบเหลือง เพราะว่าปุ๋ยมากเกินไป ครูน้อยก็ มาคิดดู บอนสีก็น่าจะเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาจากร้านค้าบางทีเขาใส่ปุ๋ยมาเราไม่รู้ เราก็มาใส่ปุ๋ยอีกอยู่กับเรา ทีนี้ต้นไม้ปรับตัวไม่ทัน แล้วยิ่งบอนสีต้นเล็กๆ เขาก็อาจจะน็อกไปก็ได้ เพราะฉะนั้นสาเหตุอย่างหนึ่งที่เขาใบเหลืองหรือใบ แห้งใบเหี่ยวอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นครูน้อยแนะนำนะคะ ถ้าใครรับบอนสีไปไม่ว่าจะซื้อจากครูน้อยหรือซื้อจากคนอื่น พยายามอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะคะ ถ้าสมมติว่าไปเปลี่ยนดินก็ใส่ดินผสมใบก้ามปูเฉยๆยังไม่ต้องใส่ปุ๋ย ทิ้งไว้สักเดือนหนึ่ง หลังจากนั้นค่อยว่ากัน ถ้าเราไม่แน่ใจว่าปุ๋ยที่เราใส่น่ะเป็นปุ๋ยคอกที่หมักแล้วหรือยัง มันยังร้อนอยู่ไหม ครูน้อยแนะนำให้ใช้ปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยละลายช้านี่เป็นปุ๋ยที่พืชค่อยๆดูดซึมไปใช้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะ ถ้าต้นเล็กหน่อยนึงก็ใส่สัก 4-5 เม็ด ถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ใส่ประมาณ 10 เม็ด นะคะ หรืออาจจะใช้สารกำจัดแมลงโรยไปด้วย กันหนอนกันมดกันแมลงที่อยู่ในดินมากัดกินรากของเรานะคะ รากพืชน่ะ ครูน้อยก็ทำแบบนี้แหละ บางต้นที่ครูน้อยรับมาเนี่ย ก็มีปัญหาเหมือนกันก็คือใบเขาเหลืองใบเขาร่วง บางทีก็ตอนซื้อมาก็สวยๆงามๆเลยพอเรามาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถาง ก็ไปเลย ครูน้อยซื้อมาบางต้นก็แพง มันก็เสียหายเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นครูน้อยก็แนะนำเพื่อนๆแบบนี้นะคะ ครูน้อยก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรหรอก แต่เพียงแต่ว่าอาศัยจากว่าที่ครูน้อยทำมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ แล้วบอนสีของครูน้อยก็ดีขึ้นนะคะเนี่ย อันนี้เป็นบอนสีนอกตู้ทางนั้นเลยนะคะ ครูน้อยก็ดูว่าเขาก็งามดีนะคะเนี่ย ครูน้อยก็ใช้ปุ๋ยปกติครูน้อยใช้ถ้าเป็นต้นเล็กๆตอน ไม่ใช่เล็กแบบกระถาง4 นิ้วนะคะ กระถาง6 นิ้วเนี่ย กระถาง5 นิ้ว6 นิ้วน่ะ ตอนเปลี่ยนกระถางครูน้อยก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าไปก่อน พอหลังจากนั้นพอโตแล้วครูน้อยก็ยังไม่เคยเติมปุ๋ยละลายช้าลงไปนะคะ ครูน้อยจะใช้ครั้งเดียวตอนที่เปลี่ยนกระถาง หลังจากนั้นครูน้อยจะใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกของครูน้อยก็หมักไว้เป็นปีเหมือนกัน เอามาโรยนะคะ ยิ่งหน้านี้หน้าดินแห้งอ่ะครูน้อยบางทีครูน้อยก็ใช้ฟางน่ะ ฟางมาคลุมหน้าดิน บางทีก็ใช้ใบมะขาม ก็สับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ครูน้อยก็เห็นใจนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงบอนสีแล้ว ตายไปเนี่ย เป็นครูน้อยครูน้อยก็เสียความรู้สึกเหมือนกัน เพื่อนๆลองดูลองทำดูนะคะ ลองทำไปเรื่อยๆ ลองทำจนรู้ว่าวิธีไหนจะได้ผลดีนะคะ อันนี้ต้องลองแล้วที่สำคัญต้องใจเย็นๆนะคะ เขาโตช้าหน่อยก็ใจเย็นๆ แต่ถ้าก็ไม่โตเลยไม่แทงหน่อไม่แทงยอดมาใหม่เนี่ย เป็นครูน้อยครูน้อยรื้อรากลองดูเลย รื้อมาดูเลยว่ารากเน่าไหม บางกระถางเนี่ยเหลือแต่หัวไม่มีรากเลย อันนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนดินใหม่หรืออาจจะมา เอามา เพาะใหม่ก็คือไม่ต้องฝังลงไปในดินวางไว้เฉยๆให้เขางอกขึ้นมาเอง อันนี้ครูน้อยก็ทำไปหลายครั้งแล้วนะคะ อ่ะก่อนจบคลิปนี้นะคะ ครูน้อยมีต้นไม้ต้นหนึ่งเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าเศรษฐีอ่างทองกับมณีจันทร์คล้ายๆกัน วันนี้ครูน้อยมีมณีจันทร์มาให้ดูนะคะ เนี่ย อันนี้คือมณีจันทร์ค่ะ อันนี้ครูน้อยมีต้นเดียวครูน้อยไม่ได้มาแบ่งนะคะ กับต้นนี้เศรษฐีอ่างทองค่ะ นี่เศรษฐีครูน้อยจะให้เขาลงหัวนะคะ เนี่ย ครูน้อยเลยปล่อยเขาเลยเนี่ย เพราะว่าครูน้อยสังเกตว่ายอดที่แทงมาใหม่เนี่ย มันสั้น แสดงว่า ถ้าเขาไม่ออกดอกเขาก็จะลงหัว ครูน้อยก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ครูน้อยก็จะปล่อยเขาเลยนะคะ เนี่ย จะปล่อยเขาเลย ปล่อยให้เขาทรุดโทรมไปเลย ถ้าเขาจะทิ้งใบก็ปล่อยเขาทิ้งไปเลยเนี่ยนะ ครูน้อยจะไม่หาถาดรองน้ำนะคะ แต่จะรดน้ำปกติ จนเข้าใบร่วงหมดเมื่อไหร่แล้วครูน้อยถึงจะเลิกรดน้ำนะคะ แล้วก็จะรื้อหัวดู อันนี้เป็นวิธีการที่ครูน้อยจะทำขยายพันธุ์นะคะ เนี่ย อันนี้เศรษฐีอ่างทอง เพื่อนๆดูว่ามันเหมือนกันไหม หลายๆคนทักมาบอกว่าเหมือนกัน แต่ถ้าจับจริงๆแล้วใบไม่เหมือนกันเนี่ย มณีจันทร์นี่ใบจะบางกว่า เศรษฐีอ่างทองใบจะแข็งกว่า แข็งแรงกว่า เอาละค่ะ วันนี้ครูน้อยมีบอนสีมาแบ่งปันแค่นี้นะคะ อย่าลืมเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องครูน้อยบอนสีให้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ